คุณ ภานุพงศ์ สิทธิสาร ผู้เขียนบทความ ชีวิต ชาวสวนคลองดำเนินสะดวกในอดีตที่ยังไม่มีตลาดน้ำ เพื่อการท่องเที่ยว ท่านบอกว่า คลองดำเนินสะดวกนั้นน่ะ เป็นพื้นที่ทางการเกษตรมาช้านานนับศตวรรษ มีผู้คน หลากหลายเชื้อชาติต่างมาลงหลักปักฐานกัน ตั้งแต่ก่อนแรกขุดคลองดำเนิน กระทั่งปลายทศวรรษที่ 2400 ถึงต้น ทศวรรษถัดมา เมื่อดำเนินการขุดคลองดำเนินสะดวกแล้วเสร็จจำนวนประชากรยิ่งหนาแน่นขึ้นโดยลำดับ ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงต่อชีวิต สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในละแวกดังกล่าว จากป่ารกที่ถูก หักร้างถางพงเป็นสวนเตียน นะครับ จากคลองใหญ่ก็เกิด คลองซอยสาขาแยกออกมาเยอะแยะท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ท่านยังได้ยกพระราชหัตถเลขาของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 คราวเสด็จผ่านคลองดำเนินสะดวกนะครับ เมื่อ ปี 2452 ถึง ทรงรับสั่งว่า ระยะหลักหนึ่งหลักสองจนกระทั่งถึงหลักสามเดิม เป็น จากและปุงเดี๋ยวนี้มีจากและปุงเข้าไปไม่ถึงหลักหนึ่ง เป็นไร่นาไปหมดได้ความว่าดีมาก ตามลำคลองมีตลาดเกิดขึ้นใหม่ถึง3ระยะนับว่า ไม่มีที่ว่าง ว่าคนราชบุรียกลงมา ตั้งแถบคลองดำเนินสะดวกนี้มาก นะครับ อย่างไรก็ตามบรรดา ผู้ที่เข้ามาตั้งรกรากบริเวณคลองดำเนินสะดวกล้วนทำมาหากิน ด้วยการยึดอาชีพเกษตรกรเป็นหลักนะครับเช่นเมื่อปี 2447 มีคำร้องของจีนลีกำนันนะครับ นายมั่วกำนันจีนแดงผู้ใหญ่บ้านจีนและกำนัน นาย ชุ่มกำนันและจีนกำปั่นกำนันปรากฏอยู่ในเอกสารกรมคลองกระทรวงเกษตราธิการความตอนหนึ่งว่า พวกข้าพเจ้าทั้งนี้เป็นคนทำสวนปลูกพริก หอมกระเทียมถั่วแระ ถั่วโลสง และผลไม้ต่างๆ ได้เคยใช้ไม้ไผ่ไม้ลวกและ เสา ใส่แพล่องไปตามแม่น้ำคลองทุกปีเพื่อจะได้ไว้ใช้สำหรับทำร้านตากพริกเพาะปลูกพริกหอมนะครับ ทำกระเทียมขายเพื่อ หาเงินเลี้ยงชีพนะครับ ถึงตรงนี้ควรกล่าวสักหน่อยนะครับว่า เมื่อมีการขุดซ่อมคลองดำเนินและ มีการออกกฎข้อบังคับห้ามไม่ให้แพล่องคำคลองนี้เป็นอากาศจนทำให้ราษฎรเดือดร้อนนั้น พิจารณาดูตามความที่ปรากฏอยู่ ในหนึ่งคือการกำจัดแพซึ่งหมายถึงพาหนะทางน้ำที่ มีขนาดไม่ได้มาตรฐานออกจากทางสัญจรนะครับเพราะเวลาแพ จะกลับลำหรือจอดเทียบท่าบางครั้งก็เป็นที่ลำบากกีดขวางทางไปมาเรืออื่นจะ ดำเนินบนคลองดำเนินสะดวกก็ไม่สะดวกนะครับ อีกในหนึ่งแพเป็นพาหนะ คนยากด้วย ต่อขึ้นจากวัสดุและฝีมือที่หาได้ทั่วไปดังมีคำร้องของจีนเทียม จีนเต็ก เงียจีนชงและจีนเอี้ยง จีนผูกปี้ที่ตั้งบ้านเรือนอยู่แถวหลักเจ็ดร้องขอไว้อย่างน่าเห็นใจว่า ข้าพเจ้าทั้งสี่คนได้เป็นพ่อค้าขายไม้ต่างๆได้เลี้ยงชีพบุตรและภรรยามาช้านานหลายปีมาแล้ว บัดนี้ กระทรวงเกษตร ได้มาซ่อมคลองน้ำ ก็ เลิกดี กว่าแต่ก่อนเรือนแพไปมาได้ดูสะดวก กับได้ปิดป้ายปากคลองบางนกแขก แต่ความห้ามว่าไม่ให้แพไม้ต่างๆเข้ามาในคลองเป็นอาขาดเพราะฉะนั้นพวกข้าพเจ้าคงได้รับความเดือดร้อนอย่างที่สุด เพราะเป็นคนขัดสนยากจน พอว่าจะได้ล่องแพไม้ไผ่เข้ามาขายพวกมหาชนในคลองนี้ตามเคยเหมือนเช่นแต่ก่อนมาเจ้าพนักงานรักษาคลอง ก็ไม่ยอมให้ข้าพเจ้า หอยไม้เข้ามาในคลองค้าขายตามเคย เท่ากับว่าต่อแต่นี้ไปคลองดำเนินสะดวกจะเป็นพื้นที่ที่รัฐพยายามเข้าควบคุม การเข้าออกและจัดเก็บรายได้จากการผ่านด่านนะครับ การกีดกันราษฎรผู้ยากไร้ออกจากพื้นที่ที่มีความสำคัญทางการค้านั่นน่ะมันหมายถึง ต้องการเฉพาะเรือที่สามารถเสียค่าธรรมเนียมผ่านด่านได้นั่นแหละ มีในสำคัญยิ่งต่อชีวิตประจำวันของผู้คนในแถบถิ่นคลองดำเนินสะดวก เพราะถึงแม้จะมีคลองซอยสาขาให้ ลักลอบกระทำตามพฤติกรรม มันคุ้นชินได้แต่ก็ไม่สามารถกระทำต่อไปโดยสะดวก ดังเก่าราษฎรจำต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ที่วางไว้ครับ เจ้าของแพจึงเสนอ จะยอมเสียค่าธรรมเนียมดีกว่า ต้องหาวิธีอื่นอย่างไรก็ดี ใช้ข้อเรียกร้องถึงความเดือดร้อนที่ราษฎรต้องประสบจะไร้ผลเสมอนะครับ ท่าทีผ่อนปลนก็เป็นอีกมาตรการที่รัฐเลือกใช้ อย่างเช่นในข่าวปี 2448 หลวงวิจารณ์ธารีเจ้ากรมสารบรรณกระทรวงเกษตราธิการได้ลงความเห็นต่อข้อเสนอของนายด่านเก็บค่าธรรมเนียมว่า เรือศพ และเรือขอทาน ซึ่งไม่อาจก่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจใดๆ ควรยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม ปรากฏความตามข้อเสนอดังกล่าวตอนหนึ่งว่า ส่วนเรือลำที่บรรทุกศพนั้น หาได้เรียกจอดเข้ามาสอบวัดไม่ โดยมีความกลัวและเกรงจะเป็นที่ตีเตียนแก่มหาชนทั้งหลายได้ กับอันหนึ่งบรรดาเรือผู้ที่เที่ยวไปขอทาน เข้าออกทางทำนบตอนบน เมื่อแจวมาถึงทำนบ ได้เรียกให้จอดเข้ามาสอบวัดแล้ว และเรียกค่าธรรมเนียม พวกขอทานได้พากันพูดจาอ้อนวอนต่างๆ ผมขอทานก็ได้มาพอเลี้ยงชีวิตไปเงินแลอัดก็หามีไม่พี่เคาะดูแล้วเห็นว่าเป็นคนร่างกายพิการ ทั้งทูลและสิ่งเครื่องสำหรับขอทานก็มีจริง บางลำที่มีอัดก็เสียค่าธรรมเนียมให้บางลำก็ หามีเสียไม่เป็นที่เดือดร้อนโดยมาก การที่รัฐยกเว้นค่าธรรมเนียมเรือแพบางชนิด ก็ด้วยต้องการรักษาภาพลักษณ์ และเห็นว่าไม่มีประโยชน์จะไปรีดเอาเลือดกับปูดังนั้น เรื่องราวของสามัญชนคนธรรมดาที่ยกมาข้างต้น เป็นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรเพียงบางส่วน ซึ่งพอหาอ่านได้จากหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ท่านผู้เขียนทบทวนดูเห็นว่าหากไม่ยุติเสียจะมีเนื้อหาหนักไปทางต้องคุ้นคิด ตีความหลักฐานดื้อถือกันไปใหญ่ ทีนี้จึงจะขอเก็บ ความจากคำบอกเล่าของคนเก่าแก่เป็นต้นว่าอามาของผู้เขียน มาเล่าสู่กันฟังบ้าง ท่านบอกว่าคนไทยแต่ก่อนใช้ชีวิตอยู่ในกระแสการนับเวลาแบบจันทรคตินะครับคือนับข้างขึ้นข้างแรมตามดิถีโคจรของดวงจันทร์ จนครบเดือนคำรบปีหรือ ทุกวันนี้เราเรียกว่าปฏิทินพระ จะดูวันโกนวันพระทีก็พลิกปฏิทินดูทีหนึ่ง ด้วยเหตุนี้การทำความเข้าใจคนในอดีตผ่านสำนึกทางเวลา ของพวกเขาจึงจำเป็นอย่างยิ่งอาทิ คนดำเนินสะดวกแต่ก่อนทำไมนัดกันที่ตลาดน้ำ วันขึ้นแรม2 ค่ำ 7 ค่ำและ 12 ค่ำทั้งนี้ก็ด้วยคำนึงถึงช่วงน้ำขึ้น น้ำตายหรือน้ำขึ้นน้ำลงนั่นนะครับ ตามอิทธิพลของแรงดึงดูดที่โลกก็ทำคู่กับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ หากถอยเรือไปตลาดทั้งที่น้ำแห้งขอดคลองอาจจะกลับบ้านไม่ได้หรือลำบากนะครับ ข้อสำคัญก็คือตลาดประเภท เว้นช่วงทุกๆ5 วันก็เพราะสินค้าที่จะไปแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนั้นเป็นสิ่งของที่สามารถเก็บออมถนอมไว้ใช้ในครัวเรือนได้นาน หลายวันที่จึงจะออกไปซื้อหาในตลาดเช่นมะพร้าว ข้าวสารตาลฟืน ผิดกับตลาด ประเภทนัดทุกวันซึ่งมักเป็นของสดอย่างเนื้อสัตว์ต่างๆเป็นต้นนะครับ ครูไพบูลย์บุตรขันเคยแต่งเพลงไว้ไพเราะมากเพลงหนึ่งนะครับชื่อว่า เพลงน้ำลงเดือนยี่ ซึ่งขึ้นต้นว่า ย่างเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง พอเดือน12น้ำในคลองก็เริ่มจะส่ง ครั้นถึงเดือนยี่น้ำก็รี่ไหลลงไหลลง ตกเดือน3แล้วน้ำก็คงแห้งขอดตลอดลำคลอง ครับ ช่างจุ ความบอกเล่าธรรมชาติของน้ำเอาไว้ได้ดีเหลือเกิน น้ำเป็นสิ่งที่คนในอดีตต้องคอยเฝ้าดูว่าเดือนไหนน้ำจะมาเดือนไหนน้ำจะไป เพื่อกำหนดช่วงเวลาทำการเกษตรกรรม คนสวนดำเนินสะดวกก็เช่นกัน เมื่อสมัยอามาของผู้เขียนยังเป็นเด็ก หรือราว80 กว่าปีก่อนพอเดือน12น้ำสูงก็ตะเตรียมหว่านพืชพันธุ์ที่จะเพาะปลูกในแต่ละปีเอาไว้ บนคู่หรือที่สูง น้ำท่วมไม่ถึง เพราะ ไว้เดือนหนึ่ง ก็เข้าเดือนอ้าย กล้าพริกหอมกระเทียมกำลังโตได้ที่พริกที่นิยมปลูกคือ พริกมันกับพริกสิงคโปร์ ส่วนหอมชาวจีนเรียกว่าพันธุ์ตัวอั้ง หรือแดงใหญ่ ถึงเวลาน้ำลด จะลงสวนเหยียบน้ำด้วยการรหัสมาวิทน้ำออกแล้ว ถอนพืชพันธุ์ใส่เขียงวางเทียบในตะกร้าผูกกะเอวลงปักดำบนขนาดสวนเป็นแถวไป ผู้เขียนท่านยังเล่าต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตาม พืชสวนเตรียมจะงอกงามดีจะต้องเป็นคนงานรับจ้างแขก มาผุงถู หรือโกยดิน เอาดินขึ้นตลิ่ง พอดินแห้งหน้าดินก็จะร้าวก็ต้องยกดินให้ เรียบไม่มีรอยแตกส่วนพวกคนงานรับจ้างแขกนั้นเจ้าของสวนต้องเลี้ยงอาหารถึง5 มื้อ คือเช้า เลี้ยงข้าวสวย10 โมง เลี้ยงม้วยหรือข้าวต้ม ตะวันตรงหัว เลี้ยงข้าวสวยบ่าย3 โมง เลี้ยงม้วยและตก6 โมงเย็นเลี้ยงข้าวสวยอีกรอบ ที่เลี้ยงกันหลายมื้อก็ ด้วยการโกยดิน ยาดินเป็นงานเหนื่อยหนัก แม้เลี้ยงบ่อยทว่าได้งานก็ คุ้มค่าแรงงานนะครับ นอกจากพืชสวนค้างภูอย่างพริกหอมกระเทียมไปจนพืชตระกูลถั่ว อย่างถั่วคุดถั่วและ ยังมีแตงโมปลูกแซมอยู่บนขนาดสวน อาม่าของผู้เขียนเล่าว่า แตงโมมีราคาดีเพราะอาม่ากับอาเจหรือพี่สาวเคยเข้า หุ้นการทำ โรงรับซื้อ แตงโมจากคนสวนมาขายให้กับ พวกเรือที่มาจากสุพรรณเรือรี่มาจากเมืองสุพรรณบุรีนะครับอาเจคนนี้อายุห่างกับอาม่าหนึ่งรอบนักษัตร นี่ชื่อจีนว่า ซิวฮวน เป็นคนแค่คล่องขยันขันแข็ง เปิดทางลงแตงโม เรือเป็นบรรทุกข้าวสารจากนครชัยศรีมาขาย พายเรือขายกล้วย แขก ยามค่ำในช่วงฤดูน้ำหลากตลอดจนเป็นนายหน้าหาคนมารับจ้างแขกเก็บผลผลิตตามสวนคลองดำเนินสะดวกด้วยนะครับเรียกได้ว่า หากเห็นช่องทำสร้างรายได้ ตรงไหน ไม่ลำบากเกินตัว เป็นอันทำหมดว่างั้นเถอะ ในระหว่างเดือนอ้ายถึงเดือนสาม คนสวนต้องหมั่นดูแลดาหญ้าตัดแต่งพืชพันธุ์พรวนดินใส่ปุ๋ย และฉีดยากำจัดศัตรูพืชบนขนาน ไม่ให้เสียหายปุ๋ยที่ใช้ก็มีตั้งแต่ ขี้ค้างคาวปุ๋ยขาวหรือปุ๋ยยูเรียและน้ำตาลทรายช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้แก่พืช อย่างต้นพริกต้องใส่ เต้คูหรือเมล็ดละหุ่งตามละเอียดผสมกับแร่ธาตุสารอาหารหลายชนิด ที่ซื้อหาได้จากคลองใหญ่ คลุกเคล้าร่วมกันมาปั้นจนมีลักษณะเป็นแผ่นสำหรับ สับใส่ดินระหว่างต้นพริก แล้วใช้ไม้ตำลงไปในดิน อันรดน้ำก็จะละลายกลายเป็นอาหารของต้นพริก นอกจากนี้ชาวจีนยังใช้ ลวดติด หรือหางไหล ไม้เถาชนิดหนึ่งมาทำยากำจัดศัตรูพืช โดยนำเถาและรากรูติดมาตำคั้นเอาน้ำซึ่งมีสีขาวข้นราวกับน้ำกะทินะครับ วิธีฉีดน้ำยาก็ใช้กระบอกสูบทำจากทองเหลืองดีบุกหรืออลูมิเนียม คนสวนดำเนินสะดวกมักออกเสียงว่าปีเนียม สูบน้ำยาจากถังฉีดพ่นให้ทั่วขนาดสวนพริก น้ำยาโลติสนอกจากใช้กำจัดศัตรูพืชจำพวกหนอนและแมลงแล้ว ละอองน้ำยาที่ปลิวไปลงบนผิวน้ำยังกลายเป็นยาเบื่อปลาให้มาลอยหัวเมาฤทธิ์ยาอยู่เหนือน้ำอามาผู้เขียนเล่าว่าพวกเด็กๆจะสนุกกับการใช้สวิงช้อนปลามาขังน้ำให้หายเมาซะก่อนแล้วค่อยเอาลงท้อง ทางนี้น้ำยาโลติส มีสาร โลโตนั่นที่สามารถสลายไปมาหากถูก ความร้อนหรือแสงแดดนะครับแม้จะมีอันตรายต่อคนและสัตว์แต่คนสวนดำเนินสะดวกเมื่อก่อนจะได้รับพิษบ้างก็คงไม่มากเพราะผู้เขียนเห็นล้วนโคตร ญาติย่ายายฝ่ายวงศาต่างอยู่กันจนมาคุ้มแก่กันทุกคนนะครับ เมื่อเข้าเดือนที่อันเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวใช่ว่าคนสวนดำเนินสะดวกจะช่วยกันเอาแรงเก็บพริกหอมกระเทียมได้จากจำนวนคนในครัวเรือน เพราะลำพังกำลังการผลิตที่มีอยู่น้อยนิด หากเทียบกับจำนวนที่ดินเฉลี่ย บ้านละประมาณ 10-30 ไร่ จะพอก็แค่ตอนลงสวนเพาะปลูกดูแลบางทีไม่พอยังต้องไปจ้าง เขาลงปักก้าพริกหอมกระเทียมขุดดินโกยดินสารพัด ด้วยเหตุว่าไม่ได้ทำงานดังกล่าวแข่งกับเวลาเท่าตอนเก็บเกี่ยวหากปล่อยให้ล่าช้า ไปพืชพันธุ์จะเน่าเสียหมด เสียราคานะครับดังนั้นจึงมีอาชีพ หมอเท้าหรือ นายหน้าหาคนรับจ้าง คนงานนะครับอย่างเช่นอาเจ๊ของอาม่าผู้เขียนพอถึงหน้าตอนเก็บเกี่ยว บรรดาแรงงานจากต่างตำบลบ้านไร่จังหวัดราชบุรีซึ่งมีอาชีพทำนาจะทีครัวจับเรือมีมาคลองดำเนินเพื่อรับจ้างแขก เก็บพืชสวนเตียนโดยจะไปหาหม้อเท้า ที่เคยร่วมงานด้วย ให้เป็นฝ่าย จัดสรรทรัพยากรบุคคลส่งไปตามสวน วันนี้เก็บสวนนี้มะรืนเก็บสวนนั่น ส่วนเรื่องการกินอยู่ของพวกคนงานรับจ้างแขกเขาก็จะขนเอามาทำกินกันเองอยู่กับบ้านเจ้าของสวน มีเตาลูกเล็กหม้อใบกำลังดีข้าวสารหุงกินได้สัก3 เดือน มุ้งหลังพอกลางนอนใต้ถุนเรือน เท่านี้ก็อยู่เก็บพริกหอมกระเทียมไปจนบางทีจนย่างเข้าเดือนหก ฝนจะตกพรำพรำคนสวนไม่มีเวลามาร้องงึมงำเพราะต้องเก็บเกี่ยวให้ทันการอย่ากันนั่นเลย ท่านเก็บเกี่ยวแล้วเสร็จบ้านไหนปลูกพริกต้องเตรียมไว้สำหรับตากพริก หาก ไม่ใช้วิธีการตากคนสวนดำเนินสะดวกจะย่างพริกโดยการตั้ง ข้างร้านก่อฟากมุงหลังคาเอาไว้สุมข้างใต้ให้พริกสุกแห้งวิธีนี้เป็นวิธีโบราณเต็มที เพราะทำกันตั้งแต่อาม่าของผู้เขียนยังไม่เกิด อย่างบ้านของอาม่าผู้เขียนพอถึงคราวก็หาเช่าเรือมาด ตามลุงเรื่อยในคลองใหญ่เช่น ลุงเรื่อยตาเจ๊กเป่า ตาเจ๊กเคียงอึน ตกเย็นก็ออกแจวเรือมาด มุ่งไปทางวัดจันทคามตำบลคุ้งน้ำวนเพื่อโกยทรายตรงสันดอนหน้าวัดลงเรือมาทำลานตากพริก ครึ่งคืนหรือใกล้รุ่งจึงกลับถึงบ้าน พอถึงแล้วก็ช่วยกันเอาปุกกีโกยทราย เทมาไว้บริเวณลานโล่งหน้าบ้านทำเป็นลานทรายสำหรับหว่านพริกที่เพิ่งเก็บ กรรมวิธีต่อจากนี้ก็คือตากพริกแห้ง หากอากาศเป็นใจแดดจะจัดตากไว้สักวันหนึ่ง ก็ รวมพริกเข้าเป็นกองเอากระสอบคลุม เหยียบพริกบุ่มให้มันสุก ตากต่อไปอีกราว 4-5 วัน ก็ใช้ เกาเป้หรือไม้เกาพริก พูดพริกแยกออกจากทรายมารวมไว้เป็นกอง ที่บ้านใครบ้าน ไปค้าพริกค้านะครับเพราะจะมีคนมารับซื้อช่างใส่เข่งไปขายแถวคลองมหานาคจักรวรรดิท่าเตียน ในพระนครโน้นนะครับ ส่วนใครใครเก็บพริกแห้งไว้เก็บเพราะ ใช้แต่จะเก็บเกี่ยวเพียง สวนเดียว จะเมื่อไหร่ส่วนไหนๆพอถึงคราวก็เก็บเกี่ยวพอกันหมด ราคาพริกแห้งจึงถูกแสนถูกไม่มีใครมารับจำนำราคาทำให้เตี่ยหรือพ่อของอาม่าผู้เขียนซึ่งท่านไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองเลือกที่จะเก็บพริก แห้งไว้รอขาย ตอนพริกหมด ต้นอีก 3-4 เดือนข้างหน้า การเก็บรักษาพริกแห้งนั้นคนสวนดำเนินสะดวกจะทำเตรียม หรือพร้อมขนาดใหญ่ สานจากไม้ไผ่ลวกไว้บนบ้าน ไม่ผิดกับยุ้งฉางเก็บข้าว เมื่อก่อนทางดำเนินสะดวกนอกจากทำสวนเตียน แล้วยังปลูกข้าวบนขนาดสวนไว้กินเอง แต่ด้วยผลผลิตที่ไม่สู้ดี เท่าซื้อเขากิน จะรอยเมื่อการคมนาคมขนส่งข้าวจากแหล่งอื่นสะดวกขึ้น จึงยุติการปลูกข้าวไปโดยปริยาย แล้วขนพริกแห้งมาใส่ในเตรียม เอาเกลือโรยถนอมไม่ให้เกิดความชื้นเวลาจับ และหากจำเป็นต้องใช้เงินก็เรียกคนรับซื้อมาชั่งใส่เข่งไป ฤดูการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นลงก็เข้าเดือน 7ย่างเดือน 8ใกล้พรรษาน้ำหลากคนสวนดำเนินสะดวกจะทำการ ขี้เต้ย หรือกลับหน้าดินนะครับก่อนที่น้ำเหนือจะไหลนองมาท่วมขนาดสวน ช่วงนี้เอง ที่ คนสวนว่างงานจึงออกมาทำบุญที่วัดบ้างพายเรือเที่ยวเล่นตามงานศาลเจ้าบ้าง และอยู่บ้านเย็บกระทงใบตองแห้งไว้สำหรับใช้เพาะพืชพันธุ์ เมื่อถึงคราวน้ำลด ต้องลงสวน อย่างไรก็ตามมีกิจกรรมน่าสนุกที่อาม่าของผู้เขียนเล่าให้ฟังว่า ถึงหน้าน้ำหลากที่ใดก็เตรียมตัวไปเที่ยวทุ่งอรัญญิกหรือเขางู และเขาช่องพานเพื่อแลกฟืนไม้สะแกซึ่งบริเวณดังกล่าว คราวน้ำหลากท่วมทุ่งจะกลายเป็นทะเลสาบพายเรือไปได้สบาย โดยอามาของผู้เขียนกับเตีย และแม่จะแจวเรือที่บรรทุกพริกแห้งหอมและอ้อยออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดไปทางคลองใหญ่ เลี้ยวเข้าคลองพญาไม้อันเป็นคลองลัดไปราชบุรี ลอดใต้สะพานรถไฟมุ่งหน้าไปทางทุ่งอรัญญิกเลยจนถึงเขาช่องผ่าน ท่านถึงที่หมายชาวบ้านละแวกนั้นส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาก็จะออกไปตัดฟืนไม้สะแกมาแลกพริกแห้ง หอมและอ้อยจากคนสวนดำเนินสะดวกขากลับต้องเจวเรือผ่านหอนาฬิกาในตัวจังหวัดราชบุรีที่มีด่านทางการตั้งอยู่ เตี่ยของอาม่าผู้เขียนจะแจ้งว่าฟืนไม้สะแกนี้ ได้มาแต่ท่อนเล็กท่อนน้อยตัวกระผมพาลูกเมียขนเอาของสวนมาแลกของไร่กลับไปใช้เพียงในครัวเรือน ไม่ได้ตั้งใจนำไปเร่ขายหากำไรนายด่านจึงอนุญาตให้เจวเรือผ่านต่อไปได้ โดยไม่เรียกเก็บภาษีหรือค่าภาคหลวงแต่อย่างใด ใช้เวลา 3-4 วันกินนอนอยู่บนเรือกว่าจะถึงบ้าน แต่ได้พบเห็นชีวิตนอกสวนคลองดำเนินสะดวก ได้แลกเปลี่ยนข้าวของและมิตรภาพ เป็นความทรงจำดีๆ ที่ยังคงแจ่มชัดเมื่ออามาของผู้เขียน หวนนึกถึง หน้าน้ำหลากหลายพ้นไปอีกคำรบเทศกาลทั้งศาสตร์จีนได้พระจันทร์และ กินจีก็เวียนมาอีกคนหนึ่ง คนสวนดำเนินสะดวก มีวงจรชีวิตสรวนอยู่กับการทำสวนชนิดนี้มาจำเนียนการ ตั้งแต่ครั้งยังปลูกพืชสวนเตียน จนเริ่มนำพืชชนิดใหม่ๆเข้ามาปลูกเช่นองุ่น อาเฮีย ของอามาผู้เขียน พี่ชายร่วมแม่เดียวกันแต่คนละเตี่ย มีชื่อจีนว่า เม่งกังหรือบุญส่ง นันตสุบรรณ เป็นผู้ทดลองปลูกองุ่นก่อนใครเพื่อน คือราวก่อนกึ่งพุทธกาลเล็กน้อย การปลูกองุ่นนั้นไม่ใช่ทำกันง่ายๆต้องหมั่นดูแลพอออกผลก็ต้อง ซอยผลเล็กผลน้อยออกไม่ให้เบียดกัน ผลองุ่นจะได้โต หันเลิกนิยมองุ่นแล้วก็เริ่มลงพุทราพันเหรียญทอง และบอมเบย์ หมดยุคพุทราก็เป็นฝรั่ง และละมุดมาโดยลำดับ ตามความต้องการของตลาด แต่ทั้งในปัจจุบันสวนเตียนดำเนินสะดวกมีพืชพันธุ์ไม่รู้กี่ชนิด ปลูกเพื่อป้อนตลาดทั้งภายในและส่งออกนอกประเทศ สร้างรายได้ให้คนสวน ดำเนินสะดวกพอเลี้ยงชีพจากการทำเกษตรกรรม แม้บางครั้งบางคราวโชคชะตาและดินฟ้าอากาศจะเล่นตลก ให้มีอันต้องขาดทุนบ้าง แต่นี่แหละชีวิตคนเราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขไปตามสถานการณ์ที่เผชิญ ดังเล่าเรื่องราวยืดยาวมาทั้งหมดก็เพื่อเป็นการระลึกถึงบรรพชนคนทำสวนคลองดำเนินสะดวก ที่ได้แผ้วถางแผ่นดินถิ่นเกิด บุกเบิกร่องสวนทำกินมาด้วยความยากลำบาก ก่อร่างสร้างตัว และพื้นที่ แห่งชีวิตไว้ให้ลูกหลานได้ภาคภูมิใจ ผู้พันสัปเหร่อเห็นว่าบทความนี้ สวยงามพูดถึงเรื่องเก่า มาให้เราเห็นภาพเก่าก่อนที่จะมาเป็นคลองดำเนินสะดวกตรงนี้จึงขออนุญาตนำลงเผยแผ่นะครับ ขอบคุณครับ